สวัสดีตอนเช้าชาว FC ทั้งสองท่านนะครับ ตอนนี้เราก็รู้กันแล้วว่าเบาหวานเนี่ย มันเดินทางมาถึงจุดที่ทุกคนรู้แล้วว่ามันรักษาไม่ได้ พอรักษาไม่ได้ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งเป็นปัญหามากขึ้น เรารู้ว่ายาไม่ได้รักษาเบาหวานแต่ลดแค่น้ำตาล แต่ทีนี้นี่ หนทางที่เราจะหยุดยั้งเบาหวานได้ ที่ดีที่สุดเนี่ย นอกจากยานอกจากออกกำลังกายนอกจากอะไรแล้วก็เรื่องอาหาร อันนี้เรื่องใหญ่เรื่องอาหารจะเป็นตัวหลัก ของเรื่องน้ำตาลเกินในเลือด อายุขนาดนี้กินข้าว ที่จะ หวาดเสียวกับน้ำตาลเนี่ยก็ต้องเลือกอาหารนะอันนี้ครับนี่ กินได้อาหารที่ดีที่สุดในโลกก็เนี่ยปลานะปลา ผัก แล้วก็เนี่ยผักสดก็ดีนะครับผัก นี่คือการทานข้าวแบบปลอดแหกกับเบาหวานนะครับ นี่ก็กินเข้าไปดิเวลากินข้าวเราก็เริ่มทานข้าวเนี่ยก็เน้นผักให้เยอะนะครับเน้นผักให้เยอะ อย่างเงี้ยเน้นเข้าไป กินผักให้เยอะๆผักพวกนี้อร่อยมากครับเราต้องอดทนกับการกินผักเวลากินข้าวต่อไปนี้ ปริมาณข้าว คาร์โบไฮเดรตเนี่ย ก็ลดลงแต่ว่าต้องกินนะไม่ใช่ไม่กินเลยนะครับก็กินแต่ลดลงเทียบกับปริมาณผัก ให้เยอะๆนะครับผักให้เยอะถ้ามันกินจืดๆไม่ได้เราก็อาจจะต้วยพวกบองไปล้าอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับกินนะผักพวกนี้อร่อย กินแล้วอร่อยมากครับ นะครับผักสดก็ได้ วิธีการกินเนี่ยเราก็จะรีบกินข้าวว่ามันหิวใช่ไหมเราก็ต้องหลอก เบาหวานก่อนก็คือเน้นผักให้เยอะ ผักนะครับผักไม่อร่อย กินผักเคี้ยวผักไปก่อนให้นานๆนะฮะนานๆแล้ว มันอร่อยมากครับเราก็เคี้ยวนานๆแล้วก็ค่อยกินข้าว ตามข้าว กินช้าๆ เคี้ยวช้าๆภาษาวิชาการว่า ยำซ่าๆยำแหลกๆภาษาวิชาการนะครับมาเคี้ยวช้าๆการเคี้ยวช้าๆเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างคือมันจะค่อยๆปล่อยน้ำตาลจากแป้งที่เป็นคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลจะค่อยปล่อยมาทีละนิดทีละนิดเราก็จะอิ่มได้ ในปริมาณข้าวที่ไม่มาก นะครับ ก็จะเน้น ผักอีกเป็นหลักเยอะๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นฝึกกินทุกวันอย่างผมฝึกกินแต่ตอนนี้ผมก็กินทุกวันก็จะชินนะครับอร่อย อร่อยนะฮะแล้วปลา เนื้อสัตว์ที่เราต้องการแหล่งโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก็จะต้องเน้นเป็นปลา ปลานึ่งนะครับ ดีมากปลานึ่ง นะฮะ แล้วก็ ถ้าเป็นเบาหวานแล้วถ้ามีปัญหาเรื่องไตแล้วอดทนนิดนึงกับการปรุงรสคือไม่ใส่พวกปรุงรส ก็เน้นธรรมชาติรสชาติธรรมชาติเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นหนทางหนึ่งแต่เป็นหนทางหลักนะ ที่จะลดการมีน้ำตาลในกระแสเลือดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เรา นี่น้ำตาลข้าวเราทานนิดเดียวนะครับ แต่เราจะได้แหล่งโปรตีนจากพวกผักพวกอะไรต่างๆมาก ทำอย่างนี้ เราก็จะสามารถหลบหนีจากเบาหวานได้ นะครับฝากทุกคนนะครับฝึกทานพวกนี้เยอะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยพอทานมากจนชินเนี่ยเราก็จะรู้สึกอร่อยกับผักเหมือนผมนะครับ สวัสดีครับขอให้ปลอดภัยจากเบาหวานนะครับ